สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูเกตค่ะ
หนูเกลค่ะ
วันนี้เราจะมารีวิว
นกแก้วตัวใหม่ค่ะนี่ค่ะ
มันคือนกแก้วพูดได้นะคะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะลองเปิดสวิตช์ให้ดูนะคะ สวัสดี เนี่ยค่ะ มันจะพูดอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะลองพูดคำยาวๆดูนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีชาวโลก
มันจะสามารถพูดคำยาวแบบเท่าไหร่ก็ได้นะคะ
<laughs> น่ารักมากเลยค่ะ ใช่ค่ะ แต่ต้องจำกัดไม่เกิน สิบห้า วินะคะ
ใช่ค่ะ นี่
นี่มาดูรอบๆตัวของน้องเขานะคะ
แล้วรอบตัวของน้องเขาก็จะมีประมาณนี้นะคะ
นี่ค่ะ คือน้องเขาค่ะ
นี่
เวลาพูดน้องเขาจะขยับปีกอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราจะลองมาพูดกันนะคะ สวัสดี
ประมาณนี้นะคะ
น่ารักมากเลยค่ะ
ใช่ มันเป็นตุ๊กตาแบบตุ๊กตานกแก้วนะคะ นี่
เดี๋ยวเราจะลองตั้งชื่อให้มันดีไหมคะ
ค่ะ
ตัวนี้ชื่ออะไรดี อืม ชื่อน้อง เฉาก๊วย น้องเฉาก๊วย
งั้นตัวนี้ชื่อน้องอืมน้องกล้วยปิ้ง
<laughs> ชื่อน่ารัก น้องกล้วยปิ้ง
น้องเฉาก๊วยนะคะ
เป็นอาหารทั้งคู่เลยค่ะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย